วันนี้พาดูแปลงผักนะครับ มินิฟาร์ม ก็ มี cos red แล้วก็กรีนโอ๊ค ที่เราปลูกเป็นหลักๆนะครับ ประมาณนี้ อันนี้อายุ 40 วันเก็บได้แล้วนะครับทยอยเก็บส่งอยู่ เราเก็บเรื่อยๆอันนี้ก็จะห่างกันประมาณ 5 วัน ก็รอเก็บ ก็อายุประมาณ 35 วันนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปดูแปลงที่เพิ่งลงไป นี่เพิ่งลงไปนะครับ เพิ่งลงไปเมื่อวันก่อน ก็เริ่มตั้งหลักได้แล้ว ต้นก็ไม่ค่อยใหญ่มาก ช่วงนี้อากาศร้อนครับ ต้นก็เลยไม่ค่อยใหญ่ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่ขอดูเมลอนไว้นะครับคราวนี้ผมไม่ได้ปลูกน้ำนะครับ ผมปลูกเป็นใช้ถุงใช้ดินผสมเอา นี่ก็น่าจะเก็บเกี่ยวตอนช่วงเดือนเมษายนนะครับ ลูกก็ เริ่มใหญ่แล้วครับ ประมาณนี้ ไอ้ที่มันลูกไม่โตมันก็มีนะครับ แต่ไม่ได้โชว์ ตัดทิ้งไปบ้างแล้วเป็นโรค ก็ดูแลง่ายนะครับเมลอน เดี๋ยววันหลังมาสอนปลูกนะครับ เนี่ยผมว่ายึด ไม่มีค้างไม่มีอะไรครับ ยึดกับเสาโรงไฮโดรโปนิกนี่นะครับ ใครอยากรู้อยากอะไรก็ถามเข้ามาใต้คอมเมนต์ได้นะครับ อันนี้ ต้นเล็กนี่อายุ ประมาณ 25 วันนะครับ เล็กอยู่เลย ยังแทบจะไม่พ้นราง พาไปดูต้นอนุบาลนะครับ นะครับ อนุบาลก็เพิ่งขึ้นรางไปเหมือนกัน ขึ้นรางไปเมื่อวันก่อนนะครับ ส่วนอนุบาลนี่เป็นโรงพลาสติกนะครับ กันน้ำลง เวลาฝนตกหนักๆมันจะได้ไม่ช้ำครับ นี่ครับ แปลงอนุบาลหนึ่ง ใช้รางปลูกเมลอนในการทำ ใครสงสัยอะไรก็ทักมานะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อน สั้นๆ